นี่ก็จะเป็นเฉลยใบงานที่1นะคะ เรื่องวาดแสงเล่นสีเนาะ ทีนี้นักเรียนดูใบงานของนักเรียนแล้วก็ดูเฉลยนะคะ ตามของครูไปด้วยแล้วก็ดูซิว่าตัวเองเนี่ยตอบถูกไหมนะคะ ข้อ1ครูถามว่ากลุ่มสีที่มีน้ำหนักได้แก่สีอะไรบ้างนะคะคำตอบได้แก่สีม่วงนะคะ สีแดง สีเขียวเข้ม และสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่2 กลุ่มสีที่ไม่มีน้ำหนักได้แก่สีอะไรบ้าง คำตอบคือ สีเขียวเหลือง สีเหลือง สีส้ม และสีฟ้า และข้อที่3นะคะ ถามว่าการใช้สีที่ไม่มีน้ำหนักระบายพื้นหลังของภาพ จะทำให้ภาพดูเป็นอย่างไร คำตอบนะคะก็คือจะช่วยเน้นจุดเด่นของภาพนะคะ ซึ่งระบายด้วยสีที่มีน้ำหนักนะให้โดดเด่นชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบในข้อที่3 ถ้านักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอการสอนเนี่ยนักเรียนจะตอบได้แล้วก็ถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะ คล้ายๆกับของครูเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเฉลยใบงานที่1เรื่องวาดแสงเล่นสีค่ะ